เป็นหนี้บัตรเครดิตทำไมห้ามจ่ายขั้นต่ำ ปัญหาหนึ่งนะคะที่พฤติกรรมในการจ่ายขั้นต่ำโค้ชก็เคยเป็นมาก่อนหน้านี้นะคะ ในเรื่องของการที่เราไม่พอใช้แล้วเราก็เลยจ่ายขั้นต่ำแล้วเราก็หมุนเวียนนะคะ หมุนเวียนในเรื่องของบัตรเครดิต เอาใบนั้นไปโปะใบนี้ เอาใบนี้ไปโปะใบนั้น แล้วก็จ่ายขั้นต่ำค่ะ แล้วหนี้ก็ไม่หมดสักทีหนึ่งก็เป็นหนี้วนหนี้เวียนอยู่อะค่ะ ปัญหานี้นะคะ ในการจ่ายขั้นต่ำชำระบิลบัตรเครดิตในแต่ละเดือน อาจจะต้องด้วยเหตุผลใดๆ เช่น หาเงินมาหมุนไม่ทัน หรืออะไรก็ตาม แต่การชำระบิลบัตรเครดิตแค่ขั้นต่ำนั้น สร้างหนี้ให้มากกว่าที่หลายคนคิดไว้ค่ะ ต้องบอกก่อนเลยว่าทำไมนับเฉพาะหนี้ในระบบหนี้ที่มีดอกเบี้ยที่สูงอันดับต้นๆ และเป็นที่นิยมมากที่สุดก็คงหนีไม่พ้นหนี้บัตรเครดิตค่ะ ส่วนตัวนะคะ การที่เรามีบัตรเครดิตนะคะ ก็มีทั้งดีแล้วก็ข้อดีข้อเสียนะคะ ข้อดีก็คือทำให้เราใช้จ่ายสะดวกขึ้นคล่องขึ้น แล้วก็มีเครดิตอีกหนึ่งเดือนถ้าเราใช้จ่ายแล้วเราไม่จ่ายขั้นต่ำ จ่ายทั้งหมดเราจะไม่เสียดอกเบี้ยเลยค่ะ แต่การที่เราจ่ายขั้นต่ำ มาดูกันว่าเราจ่ายขั้นต่ำแล้วเราจะเจออะไรบ้าง บัตรเครดิตนะคะ เหมาะกับคนที่ใช้เป็นเท่านั้น ถ้าหากใช้ไม่เป็นแนะนำว่าหักบัตรเครดิตทิ้งไปเลยค่ะ น่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด ไม่งั้นเราจะรูดปื๊ดรูดปื๊ด แล้วเราก็จะเป็นหนี้บัตรเครดิตหัวโตค่ะ เพราะหากเราใช้ไม่เป็นจ่ายเงินไม่ตรงตามงวดที่กำหนดไว้ จะเกิดสิ่งที่เรียกว่าดอกเบี้ยค่ะ และดอกเบี้ยที่ถูกเรียกเก็บจากบัตรเครดิตก็อยู่ในระดับที่สูงกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รู้กันไหมคะว่าทำไมหนี้บัตรเครดิตถึงขึ้นเร็วมากๆ เพราะนอกจากดอกเบี้ยบัตรเครดิตจะสูงแล้ว เมื่อถึงวันครบกำหนดชำระแล้ว เราแค่จ่ายขั้นต่ำ วิธีการคิดดอกเบี้ยของบัตรเครดิตจะแตกต่างออกไปจากแบบปกติ เช่น รอบบัตรเราตัดทุกวันที่สิบของเดือน แล้วถ้ารูดวันที่สิบห้า เราก็จะได้มีระยะเวลาปลอดดอกเบี้ย ยี่สิบห้า วัน โดยประมาณ แต่ถ้าเดือนไหนเริ่มชำระขั้นต่ำ เมื่อไหร่เราจะไม่มีระยะเวลาปลอดดอกเบี้ยอีกต่อไป รูดเมื่อไหร่ดอกเบี้ยก็จะวิ่งทันที ทุกการใช้จ่ายหลังจากนั้นก็จะถูกคิดดอกเบี้ยเป็นรายวันค่ะ สำหรับใครก็ตามที่ใช้บัตรเครดิตต้องจำให้ขึ้นใจ บัตรเครดิตคิดดอกเบี้ยแบบนี้ ฉะนั้นสิ่งที่ห้ามทำเลยเวลาเป็นหนี้บัตรเครดิตก็คือห้ามจ่ายขั้นต่ำเด็ดขาด เพราะสมมติวันที่ สิบห้า กรกฎาคม เรารูดบัตรไป หนึ่งหมื่น บาท ครบกำหนดชำระวันที่ สิบ สิงหา แต่เราจ่ายแค่ขั้นต่ำแค่ หนึ่งพัน บาท ยอดหนี้ก็จะเหลือ เก้าพัน บาท แต่ดอกเบี้ยที่ทางบัตรเครดิตเขาคิดจะมาจากเงินทั้งจำนวน เท่ากับเราเป็นหนี้ หนึ่งหมื่น บาท และธนาคารจะเอาเงิน หนึ่งหมื่น บาทตรงนี้ไปคิดดอกเบี้ยทันที แถมคิดย้อนหลังด้วย นับวันตั้งแต่ที่เราจ่ายเงินก้อน หนึ่งหมื่น บาทนี้ไป ร้ายกาจกว่านั้น จำนวนเงินที่เราค้างชำระจะกลายเป็นเงินต้น และธนาคารจะคำนวณดอกเบี้ยของเงินก้อนนี้เป็นรายวันไปจนกว่าถึงครบกำหนดชำระบัตรเครดิตรอบหน้า เช่น หลังจากชำระขั้นต่ำ หนึ่งพัน บาท เราจะเป็นหนี้ธนาคาร เก้าพัน บาท และเงิน เก้าพัน บาทนี้จะถูกคิดดอกเบี้ยจนถึงรอบบัตรครั้งถัดไป ถ้าเราจ่ายขั้นต่ำไปเรื่อยๆ กลายเป็นว่าเราจะเป็นหนี้ทบหนี้ไปเรื่อยๆ จึงเป็นสาเหตุว่าทำไมคนที่จ่ายขั้นต่ำแล้ว โอกาสชำระเต็มจะยากขึ้นเรื่อยๆ ตามระยะเวลาที่นานขึ้นเรื่อยๆ ดอกเบี้ยทบต้นทำให้เรารวยเวลาที่เราลงทุนได้ฉันใด มันก็ทำให้เราจนเวลาที่เราเป็นหนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้นการใช้บัตรเครดิตต้องมั่นใจว่าเราสามารถจ่ายเงินสดณเวลาที่เราจะรูดบัตรเครดิตได้ ถ้าใครที่อยากใช้บัตรเครดิตแนะนำกฎเหล็กการใช้บัตรเครดิตให้ลองไปปรับใช้กันดูนะคะ ถ้าเราไม่สามารถจ่ายเงินสดณเวลานั้นได้ห้ามใช้เด็ดขาด การเป็นหนี้ไม่ใช่เรื่องที่ผิดถ้าผ่านการประเมินมาเป็นอย่างดีแล้วว่าการเป็นหนี้ครั้งนี้จำเป็นและเราสามารถแบกรับภาระค่าใช้จ่ายเรื่องดอกเบี้ยและจ่ายคืนเงินต้นได้ แต่จะเป็นเรื่องผิดถ้าเราไม่ได้ประเมินผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นทำให้เราไม่สามารถจ่ายคืนหนี้ได้ตามงวดหรือตามที่ตั้งใจไว้ แต่ก็อาจมีบางกรณีที่คิดไว้ว่ายังเกิดเหตุไม่คาดคิดทำให้เราไม่สามารถจ่ายได้ตามที่ตั้งใจไว้ เช่นได้รับผลกระทบจากระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทำให้รายได้ลดลงหรือรายได้ขาดหายไป ถ้าเกิดเจอสถานการณ์แบบนี้อีก แนะนำว่าให้ลองหาข้อมูลเพิ่มเติม เรื่องวิธีการปลดหนี้อย่างเป็นขั้นตอนและเป็นระบบ นี่คือเรื่องของบัตรเครดิตนะคะ ถ้าเราจ่ายขั้นต่ำดอกเบี้ยมหาศาลเลยค่ะ และเราก็จะเป็นหนี้วนหนี้เวียนไม่มีวันจบสิ้นค่ะ ดังนั้นนะคะ ใครที่มีบัตรเครดิตพยายามจ่ายให้ทั้งหมดนะคะ เราจะไม่เสียดอกด้วย แล้วก็จ่ายเท่าที่เรามี เท่าที่เราไหว จ่ายเป็นก้อนโปะไปเลยค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ สำหรับคนที่กำลังเป็นหนี้บัตรเครดิต แล้วก็กำลังที่อยากที่จะปลดล็อกชีวิตตัวเองให้ไม่เป็นหนี้อีกนะคะ โค้ชก็มีคอร์สนะคะ คอร์สฟรีๆนะคะ ใครสนใจก็คอร์สเกี่ยวกับเรื่องของ mindset เรื่องของการเงินไม่ให้กลับมาเป็นหนี้อีกนะคะ ใครที่สนใจก็คลิกเข้ามาที่ description นะคะ มาสอบถามได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะพาเข้านะคะ แล้วก็เรียนกันผ่านโปรแกรม Zoom ค่ะ ผ่านโปรแกรม Zoom นะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ มาปลดล็อกชีวิตติดหนี้กัน ช่องโค้ช A สอนการเงิน การเงินง่าย ถ้าคุณเข้าใจชีวิต โค้ช A Easy Money